สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเอ่อคุยกันเรื่องบทสนทนาสั้นๆนะคะ ชื่อว่าบทสนทนาขมปนหวาน
ครับ เป็นเรื่องของต้นกับเมย์
ใช่ค่ะ เราจะมาลองดูกันว่า เอ๊ะคำพูดไม่กี่ประโยคเนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในบ้าง
อืม ซึ่งเปิดมาก็แบบน่าสนใจเลยนะครับ การเปรียบเทียบกาแฟดำกับชีวิต
ใช่ค่ะ ค่ะ กาแฟที่แบบขม
ครับ ซึ่งการเปรียบเทียบแบบนี้มันมันทรงพลังนะ คือใช้ของใกล้ตัวมากๆ อย่างกาแฟเนี่ยมาเป็นสัญลักษณ์
ๆอ๋อ
ครับ คือใช้ของธรรมดาธรรมดาสื่อถึงอะไรที่มันซับซ้อนกว่านั้น อย่างในเรื่องนี้ก็คือเออความรู้สึกขมขื่นของต้น
อืม
มันดึงเราเข้าเรื่องได้เลยเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วพอต้นบอกว่ากาแฟเหมือนชีวิตเขาคือขม เมย์ก็สวนทันทีเลยแบบ ขมเหมือนใจเธอเหรอ
<laughs> ครับ
แถมยังแซวต่ออีกว่าเป็นพวกดราม่าเหมือนละครหลังข่าว
<laughs> ครับผม
ซึ่งต้นก็ยอมรับด้วยนะ ตรงนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะเกี่ยวกับสองคนนี้
คือการที่เมย์ตอบได้เร็ว แล้วก็รู้ทันขนาดนี้เนี่ย มันแสดงว่าเอ่อน่าจะคุ้นเคยกันดี
อ๋อ เหมือนรู้จักนิสัยประมาณนี้ของต้นอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ ส่วนที่ต้นยอมรับง่ายๆ เนี่ย ก็อาจจะสะท้อนว่า เออเขาก็รู้ตัวแหละ
หรืออาจจะแบบ
หรืออาจจะเป็นการแสดงความเปราะบางนิดๆก็ได้ครับ แล้วพอมีคนอย่างเมย์ที่เข้าใจแล้วก็ยังหยอกกลับมาได้เนี่ย มันก็อาจจะอืมเป็นสิ่งที่เขาโอเคด้วย
น่าสนใจค่ะ แล้วในขณะที่ต้นกำลังพูดเรื่องขมๆเนี่ย เมย์กำลังกินเค้กอยู่พอดีเลย
ใช่ครับ จังหวะพอดีมาก
<laughs> มันแบบตรงข้ามกันสุดๆเลยเนาะ
ภาพมันชัดมาก
ครับ
แล้วบทสนทนาก็เลยเปลี่ยนไปคุยเรื่องเค้กแทน
ใช่ค่ะ ต้นก็ถามแบบหยอกๆกลับไปว่า กินทุกวันเนี่ยไม่กลัวน้ำตาลขึ้นหรอ
อ่าฮะ จังหวะนี้สำคัญเลย คือเมย์ไม่ได้ไปแก้ต่างเรื่องความขมนะแต่ใช้เค้กนี่แหละ
อืม ที่เป็นตัวแทนความหวาน
ใช่ครับ มาเปลี่ยนมูดแล้วตอบได้แบบมีไหวพริบมาก
ที่ตอบว่า
กลัวอย่างเดียวคือไม่มีคนซื้อให้
โอ้โห อันนี้คือ
ครับผม เรียกว่าใช้อารมณ์ขันเลยเป็นเครื่องมือหลักของเมย์เลยก็ว่าได้นะ ในการรับมือ
ไม่ใช่แค่กับคำถามต้น แต่กับชีวิตด้วยหรือเปล่าคะ
อาจจะรวมถึงอย่างนั้นด้วยครับ ความเครียดในชีวิตอะไรแบบนี้
การพลิกเกมของเมย์นี่ คมจริง ๆ นะคะ แล้วต้นก็เล่นตามน้ำด้วยนะ เสนอตัวจะซื้อเค้กให้ทุกวัน
ครับ เหมือนหยอดหยอดไปนิดนึง
แต่เมย์ก็ตอบกลับอีกว่าต้นต่างหากที่ทำให้น้ำตาลขึ้นไม่ใช่เค้ก
<laughs> ฮ่าฮ่าใช่ครับ
แถมมีเหตุผลด้วยนะ ชีวิตมันเครียดเราต้องขำไว้ก่อน เดี๋ยวหน้าเหี่ยว ชัดเลยว่าอารมณ์ขันคือเกราะป้องกัน
ถูกต้องครับ อารมณ์ขันตรงนี้มันทำหน้าที่หลายอย่างเลยนะ ทั้งลดความตึงจากเรื่องความขมตอนแรก
อืม
ทั้งสร้างบรรยากาศสบายๆ แล้วก็ที่สำคัญคือมันกระชับความสัมพันธ์ด้วย
อ๋อ การตอบโต้กันไปมาแบบนี้
ครับ ที่เรียกว่า banter นะครับ มันเป็นเหมือนกลไกสร้างความผูกพันทางสังคมอย่างหนึ่งเลยนะ
มันแสดงว่าต้องสนิทกันพอตัวถึงจะหยอกกันแบบนี้ได้
ใช่ครับ มีความไว้วางใจกัน
แล้วการหยอกล้อมันก็ไปต่ออีกนะคะ ต้นชมว่าถึงจะเหี่ยว แต่ถ้าตลกแบบนี้ก็โอเค
ครับผม
เมย์ก็เตือนกลับขำๆว่า อย่าคิดว่าหล่อแล้วจะรอดโดนจิกนะ การจิกกัดแบบนี้ล่ะคะ มันสะท้อนอะไรอีก
ผมว่ามันสะท้อนความเท่าเทียมกันในความสัมพันธ์นะ
อ๋อ
คือถึงจะมีชมเรื่องหน้าตาแต่เมย์ก็ดึงกลับมาว่า เฮ้ย เธอก็ยังจิกได้นะ ไม่ได้มีใครเหนือกว่าใคร
อืม
แล้วก็เอ่อใต้การหยอกล้อเนี่ย มันอาจจะมี subtext หรือความหมายแฝงบางอย่างอยู่ก็ได้
เช่น
ความรู้สึกดีๆเหรอฮะ
อาจจะเป็นความรู้สึกดีๆ หรือความหมั่นไส้แกมเอ็นดู อะไรแบบนั้นค่ะ
ซ่อนอยู่
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วต้นก็ปิดท้ายได้แบบมั่นใจมาก ผมไม่ได้คิดว่าหล่อหรอก ผมรู้ตัวว่าหล่อ
<laughs> ครับ มันใจจริง
ก่อนที่ทั้งคู่จะตั้งชื่อเล่นให้กัน คุณเทพบุตรกาแฟขม กับคุณนางฟ้าน้ำตาลขึ้น ชื่อเล่นนี่มันแบบสรุปทุกอย่างเลยเนาะ
ใช่เลยครับ เป๊ะมาก คือมันย้ำธีมขมกับหวานที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้น
แล้วก็จับบุคลิกของแต่ละคนได้พอดีเลย
ครับผม มันเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะว่า คนเราใช้ภาษาทั้งการเปรียบเปรย อารมณ์ขัน การหยอกล้อเนี่ย เพื่อสื่อสารอะไรที่มันซับซ้อนกว่าแค่คำพูดตรง
สรุปแล้วจากการที่เราลองมาเอ่อดูบทสนทนาขมปนหวานนี้กันเนี่ย เราก็ได้เห็นหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งการปะทะกันของรสชาติชีวิตผ่านกาแฟกับเค้ก
ๆนะครับ
แล้วก็พลังของอารมณ์ขันในการรับมือแล้วก็สร้างความสัมพันธ์ด้วย
อืม
แล้วก็เห็นว่าการหยอกล้อกันไปมาเนี่ย มันเผยให้เห็นความสัมพันธ์ที่เออน่าสนใจดี
ใช่ครับ และมันก็ทิ้งคำถามให้เราคิดต่อได้ด้วยนะว่า เอ๊ะ ในบทสนทนาทั่วๆไปของเราเองเนี่ย
ค่ะ
เราใช้สัญลักษณ์ง่าย ๆ หรือการหยอกล้อแบบนี้ เพื่อสื่อถึงความรู้สึกหรือมุมมองที่มันลึกซึ้งกว่านั้นบ่อยแค่ไหน
อ๋อ นั่นสินะคะ
ครับ แล้วปฏิสัมพันธ์แบบเนี้ยมันกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับเอ่อระดับความสัมพันธ์ของเรา หรือภาพลักษณ์ที่เราอยากให้คนอื่นมองเราบ้างหรือเปล่า
อืม เป็นคำถามที่น่าสนใจให้ลองกลับไปสังเกตดูในชีวิตประจำวันเลยค่ะ
ครับผมลองนำไปคิดต่อกันดูนะครับ